เ็ตก่แต่ก็มาพน้องน้องหมเนี่ออจากันะทำไมนั่งงั้นน่ะเดี๋ยวเลูกค่ะับกับีอดูพี่โบเขาน้ารักก็เล่นกับน้องเนี่ยเสียเลยไม่มีถือเลย ดูเท <temple. S 2> ้า uh, น oh, ้องน้องที่ชามีเพื่อนเหรอวะเอาัลีัวัสดีสวัสัวัสดวัสสวัสดีสวัสวัดัวัวววั ได้จังหวะถ้าไม่ได้จังหวะก็คือความนี่ยวิธีการออกกําลังกายที่ถูกต้องอันนี้ถูกต้องตรงไหนคะแต่ว่าแค่อย่าเรียมเบบก็พอคะ <c oughs> ่ะกน้าอ,อ,อกมาแล้วหนึ่อ,อ,กนะอ,อก้ามหน้าอกแขนต้องแข็งแรงนะ แม่บอกว่าเร็วมากเมื่อกี้อันตรายนะไ,ะไันรล้เยมรู <c oughs> ้ไมนอหนียวโ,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 โอเคเนเนคนมันเหนื่อยจริงๆเอ <c oughs> คนมเหนื่อย <c oughs> ค,นนคนไหน <c oughs> <c oughs> คนไหน <c oughs> มาชี้ชี้มาขึ้นคันนี้ให้พี่โบนั่ง ชีหน้าตรงนอน,นี้พี่โบชีชาตะหน้าตรงหน้าตรงนี้หรอพี่โบเริ่มมาสังเกตการรถจักรยาแล้วเหมือนจะโดนป้นไงไม่รู้ชานั่ปกอชานั่งเลย <laughs> ่งกระเก่อ <laughs> นเอเราสองคนโอ้โหหัว เราสองคนขอจบกันไลฟ์พิงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย